เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย <laughs> เป็นไงครับผม เพราะหรือเปล่า เพราะหรือเปล่า นี่กับผู้บ่าวร้างหนูครับ โอ้ย มาดักหนูครับ นี่กับมีอิแดงตาหวานรถพี่จานครับผม <laughs> มูลอีพอครับ นี่แหละ เบ้ย เป็นตาสีแซ่บสุคน โดนแล้วบ่พ้อหน้า เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ เป็นไงครับ เจ๋งวะ ไม่อยากบอกเลย แต่ก่อนทำงานที่แกรมมี่โกลด์ รู้จักหรือเปล่าแกรมมี่โกลด์ คู่แข่งกับ RS อาร์สยามครับเนาะ เป็นยามครับผม <laughs> ผมเป็นยามครับผม อยู่ฝ่ายคุมลิฟต์ อาชีพขึ้นขึ้นลงลง โอ้ แย่เลยครับ เขาเปลี่ยนมาให้ผมมาเป็นพนักงานรับรถ ผมเลยเลิกเลยครับ เลิกเด็ดขาดครับผม แต่ตอนนี้ทำงานหรูครับ ทำงานห้างครับผม ห้างหนูครับผม <laughs> น้ำตาจะไหลหลั่ง โอเคนะครับ สนใจทักแชทได้นะครับ หนูออมสินหนูนาฟาร์มครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่ถ้าเป็นช่องยูทูบนี่ พิมพ์ไปเลยครับคำว่าออมสิน ชุมภักดี อย่าลืมกดติดตามและติดใจครับ ผู้ใดกดให้ผมจะตามไปกดถึงห้องเลยทีเดียวเชียวครับผม ดื้อ ไม่แน่อาจมีท้องครับผม <laughs> โอเคนะครับนะ มาลุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับ ว่าจะได้จะโดนหรือเปล่าครับผมเนาะ อย่าลืมขอย้ำ ย้ำ ย้ำนักย้ำหนานะครับเนาะ ช่องทางการติดต่อในช่องยูทูบของผมนะครับเนาะ พิมพ์คำว่าออมสิน